สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็อยู่บริเวณจุดตัดทางด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ ของการรถไฟนะครับ ท่านท่านอนันต์นะครับ รองผู้ว่าการรถไฟนะครับ แล้วก็ ที่ปรึกษารวมถึงวิศวะผู้ควบคุมงานนะครับ ตอนนี้มายังบริเวณจุดตัดนะครับของ ด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ นี่ครับดู ลงพื้นที่ดู ความคืบหน้านะครับของโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ นี่ฮะวิศวกรนะใหญ่ของการรถไฟนะครับ คุณ ปัตพงศ์นะครับ
ก็คือคือไอ้ตัวปีกตรงนี้นะครับปีกตรงนี้ก็คงจะจะเพิ่มขึ้นมาเหมือนที่ที่ช่างเทศบาลเขาแนะนำในห้องประชุมนะฮะ
ตอนนี้นะฮะคุณปฏิพงศ์กำลัง อธิบายนะครับ
ทำไงพอ หมายถึงว่าแก้มแก้มตรงนี้ฮะต้องเปิดมากขึ้นนะครับ เพราะว่า slope ที่ขึ้นมาเนี่ยยิงตรงขึ้นมาเนี่ยวันที่ไม้นี่ลงเนี่ย ที่จะยืนออยืนรออยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะชัน
อืม
มันจะชัน เพราะฉะนั้น มันก็มีพื้นที่ของมันอยู่ประมาณ
นี่ครับเราจะเห็นว่าบริเวณจุดตัดทางด้านใต้ตรงนี้นะครับ จะมีทางรถไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งทางนะครับ จะพุ่งตรงไปที่ป้อมเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะถูกรื้อทิ้งออกนะครับ แล้วก็บริเวณบริเวณจุดตัดทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งตรงนั้นจะถูก ปิดตายเลยนะครับ ก็จะมาเปิดบริเวณตรงนี้นะฮะ จุดแห่งใหม่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้งานโยธานะครับ ทั้งทั้ง ทั้งระบบเลยนะครับ งานโยธาของโครงการรถไฟทางคู่สายใต้เนี่ยก็เสร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะแล้วเสร็จในงานโยธาก็จะมีอะไรบ้างก็คือตัวสถานีแล้วก็ ทางรถไฟทางคู่ที่ขนานกับทางเดิมนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณจุด ตัดนะครับ ทางด้านใต้ของ สถานีบ้านโป่งนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ การรถไฟนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าการรถไฟ ให้ท่านรองผู้ว่าการรถไฟนะครับ มา ตรวจงานแทนนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการนะครับ บางทีเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะทำไม โครงการไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็อยากจะบอก เพื่อนๆให้ทราบว่า ก็ปลายปีหกห้านะครับ งานโยธาจะแล้วเสร็จ นะครับ ก็ ต้นปีหกหกนะครับ ก็ระบบ สัญญาณหรือว่าระบบ การควบคุมเนี่ย ก็จะเข้ามา ในการ ดำเนินการนะครับ ถึงสิ้นปีประมาณสิ้นปีหกหกนะครับ ก็คาดว่าสิ้นปีหกหกก็น่าจะได้ ใช้งานนะครับ รถไฟทางคู่ก็จะเปิดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ